ผมเห็นนะผมทู่ได้เห็นเบอร์เจ้าอยู่ในนั้นเอาเลี้ยวบมได้โทูเห็นจังว่าเห็นเหรอเนาะหรือว่าจังว่าเจ้าเออบมได้โทูแล้วก็ยาคอยเห็นแล้วคอยโทูก๊อฟชนะเนาะอันนี้นะผมเป็นคอยโทูตั้งโทูไปหาเจ้าเลยก็ยันว่ามีเวียดชนะเนาะผมมีเวียกผมมียังกยาผมพิชยังดอกะคอยเห็นแล้วคอยโทก่ก๊อฟชนะ ันวามีเบียกมีงานคือตะกี้ว่าสีลงมาบอกลูกบอกหลานก่อนว่าชนะเลยวันนี้เราชะม้อยเราคอยนิ่มันนั่นไปใช้หนาบนได้มาเลยกับยาดอพบมเมนต์คอยจิตพอดคุ้มดอครับคอยเห็นแล้วคอยทุกลับได้นี่ไยบมเมนต่คอยว่าวรู่นกับเจ้าได้ว่าวรีได้นี่อยอืมคอยเห็นอยู่ได้ใช้ได้แน่นอนอยู่ได้ใช้อยู่ในเฮื่นบ่ อยู่ในใช่สินะอยู่ในใช่สินหรอไปเพียงปากชีหนะอยไปยังปากชีคืออยู่ปากเชลวันพุนเจ้านี่ไปเช้านี่ไปไปเช้านี่ไปยังไปหาผู้บ่าวบม่รู้ไปหาผัวผัวโทรมาอยู่บ่ไปซุกเครื่องไปซุกเครื่องเออคือว่าผัวขาดกันได้ชอมปีชีปีเลย ยังทัมาหากันยังไปหลัดกันอยู่บ่เฮยคุ้มวิสิบล้านแตจะได้เขาอยู่ไทยเขาอยู่ลาวเนาะโย่อยู่ใช้กับไปแล้วอยู่อเมริกาผมก็ไปของผัวว๊า <c oughs> แต่เขาอยู่ในเมืองลาวนี่อันผุ้มว่าอยู่อเมริกาบุดภาคไปให้เขาจะไปหลาดเรียนเจ้าอไปที่ข้าไปยังค <c oughs> ัวนั่นแม่นบอกคอยมว่าลูกพิษ หวานว่าเรื่องพัวเจ้าอะไแอ้หว่าว่าขาดกันไปแล้วชามปีแหละยังพัวพันกันอยู่บ่อหว่คือว่าหย่าแล้วหว่ไปยังแฉะักโ้ลูกตเราแล้วนาะบนริเนาอียงไปเอีแล้รกไบุมเงินเนาะเออขับบุ้งมือแล้วกันปะเอาเอาผู้ใหม่เลยมาชิมมือก็จ้ะตอนน้อยู่กับตาหลุดแล้วเนาะหวานแล้ว โย่ยชาม<ใ>ชามปียังวะยังได้พัแวพแล้วบัดนี้เนาะระวังเดออง้อคอยอย่างนี้ในในนั้นอยู่บ้าในใกล้ควอยนี่อ่าป้าพัวชองปีมันตันตายเขลูกไปามยาคู่มันเนาะไปามว่าอันยาคู่ไปใช้ยาบ่โอ้ยไปให้บุญน,นั่นไม่ออกเลยเนาะวะฉันไม่ออกเราเป็นยังเอ้าป้าพัวชามปีรถหู้ตันตายว่าฉันเอาเดีวจะมาช่างว่าแท้เอยแท้ กาคุยนะ่มีคนมีที่วิสาคนตายนอนตนนันอันนี้เนาะอันนี้ก็บ,บอกเจ้าดอกญานว่าคนกันคืนอดูต้นชาติคนคือกันนะนะ <c oughs> ต่ภาภัยตายกบดีนะเรื่องตายนี่น่ะนะคอยจังหวะบอกมันยันมันเป็นคือเขาขนาดแล้ะกันว่ามีผูมิมักมันทนให้เอาไปซาคอยว่าชูหาจุบหางามไรเท่าจำเคยในกะ <c oughs> <c oughs> บอกได้ยินหอกหูหูของมันยงนี่เ <c oughs> จักธอยจันเจ้า ปัดก้นไวๆไ,ไปรอกับไข <c oughs> ่หนิตู้ก้อนนี่มมนบมเมนธรรมดาได้เด้ออือเจ้าอุจจักแล้วบ่ลายข่น,นั่นบมเมนลายนะนอกได้ลายในได้ลายข่ได้เจ้าบเห็นร <c oughs> อกข่จวงไอ่เจ้ามาหลัดอยู่บ้านปงบ้านปงข่ชิบไปต้อนเนาะหอ่าอย่านเป็นนั่ยนี่หน่าบ่เว้นว่าวยังก็ดีเนาะใช้ชีวิตโซดอิสระ อชื่อยังเมื่อเมื่อชูลูกกินเนื่อชื่อยังมืัอนี่นอนเนาะยิ่งมันหันมืออื่นมืออื่นพูเชื่อมือให้เขาดูน้ำไผ่น่ะลูกน้ำบ่โอ้ยลูกก็ใหญ่หมอแล้วตัวแม่เขาโอ้ลูกใหญ่ละใครดอกย่านหน้าลูกยังน้อยอย่างนั่นน่ะเนาะบ่อยากได้ผู้บ่อยากได้ผู้ไปเลี้ยงชอยบ่ลูกนั่นนเาะก็เอาผู้ไปเลี้ยงชอยแนี่ยอันชัวบ่อ หากใอยบ่ไปด้กใคยน่ะ่อยปาเฮื่อนใคยบ่ได้ปาหน้าคอยบ่ได้สรับดีได้คุยนี่ยูเขาเขาต้องการนำต้องการเจ้าหนาเขาว่านมผ่อยคนนี้นะคนอยู่ในใกล้ๆกเคียงเคียงนี่แหละเขาว่ามาไตงการเอาคนอยู่ใกล้เฮื่อน่อยนี่นะต้องการนึ่งี้เชียงปากเจ้าโอ้ยชะมวานแท้เขาว่าเชียงปากเราเนี่ยเป็นไปตายจะได้เห็ดมียเขาอะฮะ เอยบ่เคยาหวานกับผู้ายจะคือเอาบว่าในน้ำคอยใวเปนผู้ชายบ่คอยออหอแงหลายแหงเหาผู้ไปเลี้ยงลูกชอยแนะเจ้าก,ก็ดีอยู่จะดูผู้เดียวหลายความถุกนีให้มันมให้มีความชุกนอมีมสุขลไนถุอมือเนี่ยบ่เงนินเขาว่าชุกเมือง้ามีแตแดดกับผลเขาว่าก็ชุกเมืองคนมีเตกินนอนใช้เขาว่าู้จักบ่ มีกินแนนอนใช่แน่ะผัวหาเมียใช่อ่มันใครได้อันนี้คนความทุกข์ไปหาเอาเองอันนั้นแหละมันทุกข์เขาทุกข์เท่าตายเขาคนวบบนั้นอ่อมันไม่มีความทุกเขเท่าตายได้คอยบอกเจ้าดอกนี่นั่นเมื่ญญอวหนึ่งก็คือคอยว่าเจ้าพักแล้วอย่าคูไปให้บุญวันชืนนี่ยาอะไรคอยบอกเจ้าักรด้ไนี่อะไรคอยขึ้นต้นเจ้าดอกอืมคนหัวจักเข่าจกักการกันเลยนะี่ยนะ ฉันว่าเว้ยคำนี้ผู้ชงชันคือหอดจอดถึงมันดีได้ค่อยว่าดีกว่าคนช่างได้อันนี้ค่อยคุดคุดอีตุนค่อยคุดแพงเจ้าแน่อยู่รากันนานๆไปแน่ฉันนเอก็ดีกว่าเกิดมาแหละกับบุตท่านฮะ,ะว่าพัดกันกระไพรแรลงผู้เบวาว่าห่านว่าบนจะได้ผู้เบาเป็นแรลงเช่นก่อน คอยจะเชื nước, này, ่อกงเว้นกลางคืนได้คอยไล้เวียกน่นเวียกบ้านน่ะกลางเว้นก็เห็นได้กลางคืนก็เห็นได้เวีกบ้านการเมืองเท่านนกยังทุจะมาล้อมมึงบักเท่ามาโนบักหนุ่มเออพังตะเชียงคอยกว่ามันมันวองชำไหนเจ้าวะอ่อนุชิบามาแขงกงงบุํมดอกเออคอยชิบกเจ้าทัวนี่เหรอ วะอนุชิพมาโบโบมาแข่งกวนกระด้วะเนี่ยไตับเข้ากูนี่นะฮะเขาสารเอาไปใส้ดิเหมาะเพียงาทข่อยเขาชันกลับไปมากินเข้าเอาไปใช้เขานะเอาพปกนี้เหยียงอยู่นี่วะ มอหนานผมมีผู้สาวเอาบ่าอใหญ่ฮะท่านี่ด้อโชคดีเอาชาผัวนอนก็เอาชาผัวน,นัจนจะหน่อยแห้งได้ตายได้เก็ปนนันบ่อคนใหญ่เอาแล้วเนี่ยว,วางเลยปัดปุ้ยหมื่นบ่อเคยว่าวางเลยเน,น,นี่ยคู่นันไปให้บุญวานชื่นนี่นั่นเคยทำมาไปใช้หนอเอาไปในน้านะไปอันชงจการไม่ออกบ้านในน้าฉันเราเป็นยังเอา ผัวป้าได้ชามปีตายเลยเด้ววะฉันไปกวดว่าหูตันเอาแล้วไปกวดไปใช้หอาเนาะเอาอยู่ห้องหมอไปแล้วเยี่ยวกับบอกขี่กระบอกขี่นอกเย่เอะแยะบอกตายเลยแล้ววานนี่ยไฉันมชะการเราเล้เดี๋ยวนี้เอาแล้วชาวประช่างว่าคนกัญชาป้่าเขาบอกแล้วไม่ยิงแถวนี้ก็ไล่แล้วผู้ไม่ฮางใหม่ๆนะบอกเราเด้อพ่้บอกเด้อคนว่ะในนีก็ตายดีได้ว่าฉันไปชุม อาตจมาไปชงชากการผู้นั่นเลยได้นี่ว่าฉันเอาแล้วจะมาช่างว่าแค่น้อยเงาป่ะโอ้บ้านเขะด้อยกขาลายแล้วอันแม่แม่ห้างใหม่ๆนะมูตันนี่เป็นตายเนาะพ่อใหญ่เนาะฮะหูตันนี่เป็นตายเนาะตายแล้วบอกวัชิวิจักันแต่โหคนเนาะกระปูนี่เจ้าไปตั้มลงแน่นๆนี่ก็มับคือกันไปไปคูดเบื้องวนมือหนานมันบนบนใบข้าวูนั่นมันมีอากาศนอกมันมีอากาศเดี่ยมออกบ่ได้แล้วนี่คือกันแล้วเหนียวบ่ออกเนาะมันเบ่งขึ้นเบ่งขึ้นมันกร ไปแหนะอยู่ห้องหมอกระเจี๊ยบองน้อยหนึ่งมือถ่านหมอเจยมือถ่านหมอจุเปี๊ยบมือถ่านแล้วบอกโอ้ยผัวนี่จนเด้ผัวคนรดฮะกป้ผัวบาชาวชาปีนี่ว่าชาปีชามปีผัวเนาะตายเนาะคนเฮานี่ตายเลยผวคือว่าเนี่ยเป๊กผมันคือของเขาผวเนช่องว่าแท้ตัวเอง โมเมนต์ถือของอัดฮูลมทมหูน่าจักแลี้ยวจักคล้องจังยังแล้วของมันอัดเองมันนั่นแล้วของปรยังของบ่มีของมันอัดหูอขงแปลว่ามูดลูกมันบอกมันมันมันม่ชมบ่นั่นเด้มันบ่มีแนวเย่เนาะกันว่าบัากันว่ามันบ่นนาขามักแกงบางอย่างเด้อเปหนไงรับไม่ออกเด้อบอกสุดแกงก็ขายอยู่แบบทำบ้านทำเนี่ยคนคนบ้านไดนก็เพื่อนเพื่อนว่เนี่คนมาบอกบ้านไหนคนยันว่า ย่านเฮาเฝ้าข่าวโคชนาบ้านนั้นบันีตายอย่างฉันสินเพืนเราบ่บอกย่านวัดประจันคนย่านประจานเข่าหน์หนาคนโอ้ยบ่บอกหรอกไปเชิงหนึ่งย่านแม่นบ้านนั้นแม่นบอรยาวบ่บอกบ่บอกพูดว่าบ่บอกเจ้าดอกเจ้าแห้งคนโคชนาปลาเถื่อนเก่งคว่าเอ้ยบ่บอกกระยาหน้าว่าไปด้ะยารเอ้ยไปด้วบอกในเด้อบ้านเจ้าเนเด้อว่าฉันบอกในอย่างไปแล้วยังลกยังเดียวขึ้นมาได้บอกเด้อบ้านเจ้าฉันบอกยังอย่าตัวเองเอาเอาไม่ออกกัน ป้าพัวชองจาปีนั่นตายนี่นะพ่อจะไปฉ่ำจังอื่นเขาไปหาอันหัวหน้าทวดกระโขงคนกระเป่าเนาะตอนเช้าเนี่ยเป่าออกต้นยานยุ่มเลยเนาะกันว่าโอ้ยว่าไหนๆกะย่านแห้งกะนี้กะหาคอยก็ได้ดอกไปไปบอกใครเนาะคอยกับพท่านมีเมียนี่อาผู้อื่นก็ได้ว่ะได้คือกันหาเจ้าก็ได้ไปก็ได้ดอกกันเอาอัน ผู้ชายเห็นเนาะเพราะมันมันเชียออะไรของอันนี้ไหนโอ้ยคนณพลเมืองแห่งบุหลายนี่อืมอืมไม่ยิงแห่งบุหลายนี่มันเชื้อไม่ยิงก็แล้วได้เนาะมุมวนได้แม่แล้วมันอืมมุมีผู้ยิงกระชับบ้านนีแล้วกันกับชงจำบุญออย่างนี้อย่างนี้อยู่เข่าดิโอ้อตัวนี้ก็บังเป็นไงเป็นไดไดเข่าอย่างนี้เข่าคนนั้นไม่ยิงตายนี่แล้วตายบ่มีผัวนี่นะไม่ห่างไม่ใหม่นี่นะมียิตูอืบ่มีไี่ไปเนี่ยคู่ไปชงจักรวาลนี่ ก็จริงเลยวาย่กวัวลีแล้วป่ะกจริงอะไรอบรเท่านั้นแล้วเมื่อเด้อกบ้านเจ้าคนมีแม่ห้างนบอกเขเด้อเพว่าจะแมห้างแม่ผู้ช้าก็คนนั้นแล้วทีแปดที่เก้าปีบได้ผัวเลระวังรถผู้นั้นก็ดีผู้ช่าแกลายแต่บานก่อยโอยแล้วพริบผมบอกเขาลุดบอกเขาลดเเป็นนั่นั้นะบัดเมื่อจะรับแม่มอนนสิ เออแม่หมอน่าเลยชักปีเลยแม่หมอน่ะแม่หมอเป็นยังนนะสี่สิบกว่าแล้วเด้คนใหญ่แม่หมอเราเป็นแม่หางแม่หางเพราะเรื่องใหม่เราน่ากับบ้านแม่หางบ้านแม่ใหม่เราพอเราได้อยู่ัวเราในบุญแถวเราอยู่ตัวนี้แข็งที่ตายไวตัวนี้จะเข้าสิบปีได้เลยตอนเราก็ยังไม่ได้เป็นอย่างเราชมบูนได้บ่คันคันเฮิงนั่นตั้มจันนั่นพึ่งว่าพึ่งข่าวมานั่นมุ้งเจ้าบม่ได้พังข่าวบ่บ่ค่อยพังข่าวนี่ เขาคนว่าคันว่าชิปปีนั่นกันยังพออยู่ได้อยู่โอ้ชิปเบนชิปสองเลยระวังโรดมันเกิดใช่เองโรดไหนอันนี้ในโลกนี้มันเกิดตัวว่าลูกตัวนี้นะมันเกิดออกมาจากบุญลูกขนาดไหนมันมาตันเองโลดไหนมันเป็นบางคนว่าเป็ไหนบาทถูกนี่เดี๋ยวหาเกิดวานชื่นนี่ตัวนี้นะทางอย่างงี้ยุคคอยมาบอคอยไปหางัวอีนายนั่นวเงี่ยววออกเงี่ยวอกเออระวังค่อยว่าค่อยทาบุปผากดอกเป็นไรวะชิปไปห้องหมอพื้นี่เป็นยังเงี่ยววอกเมืองโลดคือจะว่าได้ทำบุปผากขนมบุปผากหม ยันเขาตกใจเห็นหนาหืมคอยเห็นแล้วคนนั้นตายคนนี้ตายอยู่บ้านนั้นบานนี้เขาบปชิตกใจหรืย่ะแค่มันพ่อเนี่ยมันพูดพูว่าเอาหน่ะเพิ่นหาเลือกให้เพิ่นหาเลือกรอบบ้านเด่นมันไมอยคยได้หรอกคอยกันเลือกเอาคือกันกันไม่ห่างไม่หมายใช่ได้กว่าเสียงเนาะเขาบอกแล้วมันเคยเลยด้มันเคยแล้ว ทางพญาวานี่ต่อไปในแม่ห่างมาใหม่จะบ่มีแล้วก็ว่าเขาจะบ่ยอมปะผัวผัวกินยาบ้าอย่าบินเขาก็บ่ปะเนาะเขาาอยกบ่มปะก็เอ๋ออ๋อชงเขาชามก็แล้วผัวไปก็ยาแล้วนี่โอ้ยมันอยู่ดีเนย่ยนายย่อแล้วแม่นบ่มไปเลยแม่นแล้วพ่อผัวไปก็ยับม่นบ่แม่นแล้วเอาไปนี่แล้วพอมันม้วนบ้องหูให้เแม่แล้วพ่อหย่าวนี้อ๋อขาวท้องดีกว่าท้องไข่ตายได้คนเลยให้ให้ยังได้ลายมีอะไรพ่ออย่างนี้ออคอยเชื่อชิชูไ่ได้แล้วบัดนี้ได้เป็นยังไง จากน่อยพอดีป oh, nice ่ะเอาคอยในกว่าพอดีคอยกับอยู่ดีมีแหงน้ามูลนี่พอดีนั่นเนาะคอยชูบัได้บ่เนี่ยอ๋อแล้วคอยแต่จะพออย่างนี้บอก็มีเหตุผลนะพออย่นเนาะเอาแล้วก็มีเหตุผลนั่นแหละน้องของของเป่าข่าวโคชนาว่าให้คนอยู่ดีมีแหงโอ้ยคันว่าเฮาลี่นั่นลี่นี่ยังว่าลี่วิทย์ลี่วางไรตัวนี้มันลี่ใช้บด้ได้ตัวนี้ไรลี่บัได้ได้อ๋อก็มันเกิดกับตัวโลดช่วยบอกได้ไหมฉันคอยบอกจริงแจ้งได้คอยนบอกร้อยได้ จะว่าไปเป็นยังกับจะให้เป็นนาเนาะบ้านเมืองบ้านหนึ่งเมืองเดียวกันแล้วเพราะว่าบ่อนอื่นอย่างนี้กับพังในเด้อค่อยว่าดีเด้อย่านได้ไม่ห้างไม่ใหม่นั่นถือลูกเจ้าหลานค่อยคือกันได้พังเด้อแม่ให้เอาช้าผัวนั่นอะไรก็ดีคณะบ่บ่มีผมบอกเพื่อทั่วไปก็ย่มมันเพราะเฮาอยู่ดีไม่แห้งเลยอย่าแล้วมันบ่ชูวยช่ปิดย่มไปวนไว้ยังบมแมนว่าไปเลือกเอา พวกนี้บ่มีผัวนรัไรเพียงป่าตกไงเขาเห็ดให้เอาอยู่ดีมีแห้งละพอแล้วบ่พอใหญ่เนาะใปัดผู้ชายเด้ใช่ผู้ชายบ่เป็นอย่างไรผู้ชายบ่เป็นอย่างไรเออผู้ชายบ่เป็นอย่างเนาะบ่เป็นอย่างเขาเป็นบ่มีอัน้ย่ามันตายครับพ่อใหญ่มันบ่มีมุดลูกเด้อผู้ชายบ่ผู้ชายบ่ได้พันผู้หญิงเฮาก็ย่ามันตายนะตายแล้วก็ถูกมุดได้พันจักเทื่อน่ะฮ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 นฮะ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 เออกับนี้ะฮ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 ะล่ฮะฮะฮะนะฮะฮะ เห็นเขาโชว์กันว้ากันถึกอยู่แน่นตลาดแหละเจยเลยเห็นบ้านว้อคอยโอ้ยถือมาถามงัวออ้อถามก็บ่ได้บ่แห้งคนแห้งเจ็บโชว์นี่เป็นยังเด้นี่โชว์ในไรวะคือว่านั่งเต็มอยู่นั่งนี่หนาวว่าเท่านี่เนียบ่ะออกช่องมืออ้อเอาช่องวอาจะเป็นยังเอาแม่นเราแม่นเราบ่ได้ผัวบ่เอาบุ่ตนได้ผัวแล้วจะผัวปะมาในชามปีเลยโอ้ยเห็นเด้กบ้านนั่นเด้กคอยวะ ไอตายวันนี้คู่ไปให้บุญวันนี้เอาว่าวีบือเป่าว่านี่บุญไปเช่าด้วยเฉยคอยอย่างนี้นั่นนกนั่นนกวาเนี่ยนั่นเจี๊ยบของโลกเต็มพืมือแผดนเนี่ยเนี้ยนั่นไรเอาแล้วจำกันกับนากระโปงแล้วนี่คอยเอาไม่เท่าไปเข่างหมอไปขี่บ่อกันนะขี่บ่อขี่ไรบ่อของหมอกลุ่มไรบ่อปนใหญ่ผู้ชายผู้ชายขี้บ่อ โยบเป็นช่องอาะชามาหิดเนะ่ยบัวทำบัทายบ่ได้วันนี้ค่อยว่าอยากกินอยากเอาบ่อค่อยว่า,นนาแนวถ่ายออกได้าะเอาเขามีบอม่อันเขารลุชื่อน้ำมันหลุดให้ค่อยค<ม>ือน้ำมันหลุดใช่ค่อยกัมามเอาแล้วค่อยมาหอดือยค่อย<ม><ม>เอาแหนหนูกระเตนโอ้ใคแลวคยกับผลใช่จอกผลปัดค่อยว่ากันกินแล้วไปไปอ,อยู่ห้องน้ำด้วยด้อยค่อยว่าอย่ามันไปบันถ่ยโอ้ยมันเอารดทช่งแพทย์นั่นว่าคือจังหวนั่นเอา ตาหมักคุงเอาเข้าวปุ้นเอาเพียงใช้เพชรเพชรนะามากินคือเก่าท่องเบ่งขึ้นเบ่งขึ้นนอ่น้าพ่อพยงพ่อบุญนี่บ้านนากระปงนี่คอยจุดไปหัวเดือนมันโอ้จเจะแหนวกกระเต็นกับพลพลพลกระจอกกินปรับลงไปนอนหนึ่งคอ,อ,อยออกไปแม่ไปอันห้องน้ำแม่โอ้ยคห้มันทายรถดดขออนุญาตนํจาจ้านอนมันห่อนท้องแล้วมัวนวอ้ย บ่กเต็มบ่น่นอนบจาปอบ่ได้บ่เลยบ่ี่นั่นบคนอนานำขี่พญานนั่นบ่จะมากรองนั่นโอ้โหผัวผักอก็ถึเห็นบ่แม่บ่ด้วยบ่อครบอกแม่บ่พ่อยเอายังให้กินเห็นแฮนนกเต็น่เป็นอะไรพ่อยงเป็นอะไนนกเต็นคยบอกบ่ได้แฮนนแปลว่าแบบผักยับไม่เนีหนอผักกนุกเต็นหอหนุกเต็นขี้จุกขนาดหนอะเจองมันหองเกี้ยวเก้ยว แล้วมันอยู่ในสาพ่อใหญ่อยู่ในมันอยู่ในกกไม้เออเป็นเป็นืักไม้เหี่บ่มันเป็นผักไม้ผักเขาว่าห้องว่าแฮนนูคาเตทนนั่นน่ะมันมาคนยั่งอยู่ในเฮือนนี่ขับไผ่ขี่บองออกนั่นมาโลดมาหาข่อยเอ้ได้ได้ข่อยพ้นให้โลดข่อยบอกเอาเงินหอกอันนี้ข่อยก็ไม่ได้เอาเงินของเขามาพ้นใช้น้ำพังกระเด้อพี่น้องเลยบองฮอชชองนาทีชับได้จ้าโอ้โหบอกคนว่ายอนอนขี่พญาตัวแปะนับเต็มมัดเลยนั่นแล้วเนาะ ไม่เท่าก็นอนในห้องเดียวกันเราจะมาหากล้างอะไรโยมาล้างมิดน้ำจัดเทไนได้น่ะล้างเงนในห้องบนเขาอยู่ไม่เช่ามากในเมื่อแล้วนะบัดจะบ้านพวกได้หมอเนี่ยจดเอาเบอร์โทรเจ้าดูบ้านใดชื่อไหนไดยังมีผู้หนึ่งเมาําำ่อยยงาะคู่ในวังหวัดบ้านนั้นนั่นคนเมาเธอหนึ่งที่ที่มอกนก็ดีในนั่นดอกนอกคันแหละมิดเฉยม้อยคือกันก็่อยไปเอาเงินห้างอันนี้ยาทานบุญดวน วัดใหญ่ชัยภูมินี่ในชวันนาขตนี่จไปละบ้านนี่ละคนละคนมงผีเนาะแล้วลูกม,มาอยู่ในวัดใหญ่หันบ้านนี่เป็นยาคูแต่เขาปดปล่อยมาแล้วบ้านนี่พงพังอันเงินเงินหางเงินขีดเก่านั่นอยู่ได้อันอในถุงหัวนอนเผื่อถ้เน้นบ้านนั้นเฉาดนะบ้านนีน่ละอยากคุดออกมาใช้่กบเห็นเป็นว่าเป็นอะไรกบเห็นเอ๋อมันไปแล้วเงินผีขีดเงินหางใช่ไหมผีเชื่อเราพ่อใหญ่เนาะ เงินคลิปช่องกีบกับพกคางเผื่อใช่นั่นอันไฮน้อยเพื่อน้อยบันี้พ่อพาไลอันภูวนอนันต์บรรพุจักกับ็อยบัณนี้เราโทรมาจัรยก้อนเราโดยตัวเองมาเอาเงินจะทานนี่นักว้าวอาจัรยเพิ่นผังเมียนหาใช้ก็เห็นว่าฉันอยู่ในใช้นอนพ่อพระไลเอาแน่นี่แล้วเลยชาวกุฏิเพิ่อนนี่ว่าจันเงินทานบุญลงไปกับไปใช้พ่อพาไลนะไปวะไปเราเราก็ลงพาลงไปบัณนี้ ลงไปละภูเขาเองนี่ก็เชียงนี่ก็ไปอยู่ในก้นถัดถัดในวัดมันเป็นจักรชิมเนจักร้อยจักพัดเนาะอนั่ดหูหูใหญ่ก้นถัดประเพณีนั่นน่ละมันเชียนไปจนลูกมันเราไปอยู่ในก้นถัดเขาหันหันห้ยอันนั่นหน่อยค่อยกระเชียงไปเลยนี่เน่คอยอยู่ในนี้เน้เขาชิบห้อยมาอยู่ในก้นถัดเขาดีโอ้ยห้ยพี่ช้างว่ะขุดเอาห้องเงา มันจุไปว่าบันเี้ลานชายเราเป็นตำรวจมันีร้อยเอกพลมอนั่นก็ดีมาแล้วมันก็จมออกมันเป็นทานไม่ทานอยู่ไหนอันทานอะไรกันดิมันชุบกันชุบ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 เด้นโอ้เนยมัได้จอดดอกมันกับปาป้าเม่นี่โจมตัวนี้เหมือนป้าเม่นนี้เอาออกเหมดเลยตัวลุมมันก็มันก็งัดออกไปมันเนี่ยมัน